ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชาหาชายกันนะเวเตอร์หาวเดี๋ยวหูมันง่วงนอนเหลือเกินนะครับแต่ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราสุ่มจงหลีไปสักก่อนนะครับนะใครที่เมนจงหลีเดี๋ยวก็ไปเมนในคลิปนั้นไว้ได้นะครับผมยังไม่ได้แจกนะน่าจะแจกหลังจากคลิปชายลงนะครับแล้วก็จะประกาศในแถบชุมชนเนาะโดยผมเนี่ยคิดว่าชายสัก C1 C2 กำลังโอเคเลยนะครับนะซึ่งใครที่มีตัวละครชายก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าถ้ามีกลุ่มดาวเข้ามาเนี่ยจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับนะเห็นไหมฮะกลุ่มดาวที่1เนี่ยช่วยลด cooldown ได้ด้วยนะแล้วก็กลุ่มดาวที่2เนี่ยก็ฟื้นฟูพลังงานธาตุอีกก็คือถ้าเกิดมีกลุ่มดาวสัก C2 เนี่ยผมกำลังดีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะอุ้ยจะปูก่อนนะครับผมโอเคโอเคซึ่งไอดีนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านตุ้มตามช็อปนะครับใครที่อยากได้ดองเพชรดองโรตึงๆเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้นะครับมีทั้งฮงไกซาเรลนะครับ Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจเกมไหนเดี๋ยวก็ไปเลือกตำกันได้เลยโดย Genshin Impact เนี่ยก็เริ่มต้นไปแค่10 บาทนะครับย้ำว่าเริ่มต้นเท่านั้นนะไม่ได้การันตีว่าเราจะแบบสุ่ม10 บาทแล้วได้เลยมันแล้วแต่ดวงกันจริงๆนะครับบางทีผมเนี่ยก็สุ่มไป100 200 บาทบ้างก็มีนะครับบางที20 30 บาทออกบ้างก็มีนะครับมันแล้วแต่ว่าดวงใครดวงมันนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจะสุ่มไม่อยากจะลุ้นเนี่ยก็มีแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับผม100 บาท200 บาทนะครับไปจนถึงราคาสูงสุดของเขาเลยเนี่ยทุกคนก็สามารถจัดมาเล่นกันได้เลยนะครับน่าจะได้ไม่ต้องลุ้นเนาะดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับผมก็แปะไว้ใต้ description เรียบร้อยนะครับสามารถไปตามกันได้นะที่ตูมตามช็อปเลยเด้อเลยเด้อมาทุกคนครับ step เดิมนะตอนนี้เราก็มี 50,000นะครับก็อีก72 roll ที่เป็น roll ฟ้านะครับ roll ลุงก็มี65นะโดยอาวุธประจำตัวนะครับผมไม่อยากจะเสี่ยงจริงๆนะดูดิ Vortex Sphere ทุกคนดูใครจะเอานะครับนะแล้วก็ตัวของอาวุธประจำตัวโพลาก็ดีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสมชายร้อยเราสุ่มแล้วนะครับนะสมชายสีแดงหรือเปล่านะครับดีลุกนี่คือหมานกับผมมากนะใครไม่รู้ความว่าหมานก็ไป search Google ได้เด้อ80 roll แรกตึงๆมาไหมมาไหม10 roll แรกโอ้เกมนะข้ามเลยดีกว่านะครับโนเอลนะครับโนเอลอีกแล้วเข้าแล้วก็โนเอลปะถ้าจำไม่ผิดนะครับได้โนเอลตัวแรกหรือเปล่าก็จำไม่ได้นะ10 roll ถัดมานะครับผมยังไม่มานะครับไม่เป็นไรนะกำลังแบบว่าล่อดวงนะครับล่อดวงแบบว่า snipe ดวงนิดนึงนะครับแบบว่ากำลังส่องดูดวงเอ๊ะไหวเปล่าน้องอะไรเงี้ยนะครับโอ้ซายุนะครับไม่เป็นไรนะซายุก็อยู่หน้าตู้นะครับอีก10 roll เลยดีกว่ามาไหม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 ไม่เป็นไรข้ามนะครับผมได้อะไรเนี่ย Sacrificial Sword อีกไหมเนี่ยอ๋ออาวุธนะครับได้ตัวยังว่าดีนะไปเล่นได้นะครับอีก10 roll ถัดมามาไหมอู้ยังไม่มานะข้ามเลยนะครับไม่ช้าเนาะแคนเดนส์นะครับกับโนเอลอีกแล้วนะครับผม2ตัวแต่แคนเดนส์กำลังมาใหม่นะแต่ไม่มีหน้าตู้ดะยังไม่มานะครับข้ามเลยดีกว่าอุ้ยเฟอร์มิเนตนะครับผมน้องเฟอร์มิเนตแล้วก็ซายุC1แล้วนะไปต่อนะครับผมใส่สีม่วงเหมือนเดิมนะครับม่วงเหมือนเดิมม่วงเหมือนเดิมซายุนะครับแอดมูจิน่านะครับแอดมูจิน่าอันนี้ต้องยืมเพชรแล้วนะครับยืมเพชรมาช่วยนะครับหมดคืออะไรอ่ะวันนี้ฉันเป็นไรหรือเปล่านะครับดวงเป็นไรเนี่ยโอ้ยมันเกินไปนะโอ้โห Sacrificial อันนี้ใช้ได้แหละใช้ได้ใช้ได้ไม่ว่ากันอีก10 roll นะครับผมตึงๆไม่เป็นการเสียเวลานะครับยังไม่มาอีกเดี๋ยวนี้โนเอลอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรโนเอลก็น่ารักนะครับอีก10 roll นะครับ46,000แล้วนะเหลือแค่นี้มาแล้วครับทุกคนว่ามาไหมนะครับสมชายสมชายหรือสมลุกนะครับสมฉิง ไม่เป็นไรนะครับเรามีการันตีนะได้สมฉิงมานะครับน่ารักอยู่โอเคไปอีก10 roll นะครับผม10 roll มาเลยไหมมาเลยไหมโอ้ย2ตัว2ตัว2ตัวไหม อุ้ยสมฉิง อุ้ยสมชายเอาละเสียงหายแล้วตอนนี้คือแบบมาเร็วเวอร์มาเร็วเวอร์ทุกคนกี่ตัวผมว่าตัวเดียวเหรอมั้งโอ้โห1เลยนะครับ1ตัวโอ้ออกเร็วเกินอย่างงี้ก็ดีอยู่เด้อโอ้ไม่มาไม่เป็นไรนะ ครับโนเอลนะโนเอลอีก10 roll เลยดีกว่านะครับผมโอ้ไม่มานะครับเสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะตอนนี้ไม่สบายแต่ว่าก็อยากจะทำคลิปอะคนเรามันอยากจะทำคลิปอะนะมาไหมครับโอ้ยังไม่มาไม่เป็นไรนะครับโฟมิเนตได้อยู่นะครับน่ารักแง่ภัยเนาะอีก10 roll ยังไม่มานะครับโฟมิเนตเนาะอู้ double ซายุคือไรโก้นคือเสียงไม่เหลือนะครับตอนนี้คือแบบว่าสู้ชีวิตเอามากๆอีก10 roll เลยครับจะได้ติดกันแบบไม่เสียเวลาเผื่อว่าซายุมาแบบให้แจกดวงไงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนะซายุขอขยับนิดนึงได้ปะมือเราดวงไม่ดีไงตรงนี้แล้วกันแสงสว่างนะครับจับปูสักทีนึงเอามาปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มีนะครับไม่มีจริงๆนะครับไม่มีสีทองเลยอาปาครับผมนะเราต้อง move on move on เลย30,000เลยครับผมขอสัก C2 นะโอ้มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วได้ไหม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 สมชายไม่หลุดนะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด move on นะครับ move on ในสิ่งที่ดี10 roll มาเลยไหมนะครับ move on ในสิ่งที่ดีเกินนะครับนะหลุดเกินแต่ว่าได้ตัวไม่ซ้ำกันก็โอเคอยู่นะครับสุ่มไปเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับซายุโนเอลนะครับผมไปต่อเลยนะครับโอ้ไม่มานะครับสิ้นหวังจริงจะได้ไม่ได้สัก C2 นะ C2 นะครับนะชาย C2 อะไรเงี้ยแบกคอนเทนต์ได้ชิวๆอะไรเงี้ยครับเฟอร์มิเนตอีกแล้วนะไปนะครับป่า23,000นะครับจริงๆว่ามันลึกจริงนะลึกแล้วหลุดเว้นตู้ด้วยตายแล้วนะครับผมไม่มาอีกนะครับผมค้ามเลยดีครับโนเอลนะครับโนเอลโนเอลมาไหม มาเปล่า มาน้องมาเป็นพันยาคงพี่ได้ไหม โอ้มาแล้วมาแล้วพี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโยมาไหมครับ โอ้มาแล้วนะครับไปขึ้นรถไฟ2ตัวไหมชายไม่อยากขึ้นรถไฟกับเราเลยครับมามุ้ยมามุ้ยมามุ้ยโอ้ โหหนูหู3ตัว4อันโอ้โห ชายน้องชายมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมไม่มาโอ้ไม่มาจริงว่ะเฟอร์มิเนตซายุคืนโลหมดแล้วนะครับตอนนี้เนาะ สองแล้วสองแล้วสองแล้วที่ลูกพ่อแม่ โอ้ไม่ไหวเกินไม่ไหวเกินนะครับแบบนี้10 roll ชายต้องมาแล้วปะ10 roll ชายต้องโอ้โห พอแล้วนะครับนะผมหมดไฟนะครับหมดอะไรตายอยากหมดอะไรอยากตายยายนะครับตอนนี้คือมั่วซั่วมั่วนิ่มเลยนะครับมาเออพี่ชายพี่ชายของจริงนี่คือแบบไม่ใช่พี่ชายแบบพี่ชายนะครับ38 roll เท่านั้นนะครับไม่มี refill อีกแล้วนะครับไม่ได้จริงนะครับซายุคลิปนี้คือโวยวายจริงๆ10 roll นะครับ10 roll มาเออเกินตอนนี้ท้อแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆนะขอให้เราพบกันในภพภูมิที่ดี C2 ที่เรารอคอยมา มาแล้วนะครับผม2ตัวได้ไหม2ตัวได้หรือเปล่า2ตัวได้ไหม2ตัวได้หรือเปล่านะครับคลิกรัวๆโนเอลนะครับโนเอลสมชายแน่นอนนะครับแต่2ตัวไหมอู้นะครับสิ้นหวังและสิ้นใจคือชีวิตของเราไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับนะคนเรามันก็อย่างเงี้ยนะครับนะชีวิตดวงคนเราไปตู้โลฟ้าดีกว่านะครับขอ10โลทองกดทีเผลอบึ้มบั้มมาเลยโอ้โหนะครับมาอะไร ทำไมดวงวันนี้มันตึงๆจังเลยอ่ะโอ้ไม่มาจริงๆนะเนี่ยฮะโอ้เสียงหลิงของดีนะครับของดีของดีโอเลล่าเลเซอร์นะครับนะเล2เลนะครับนะขอแลกก่อนนะครับขออนุญาตแลกสักครู่หนึ่งอันนี้ได้อีกนะครับอันนี้ต้องแลกโลฟ้าแล้วนะครับจะได้พอเนาะต้องมาแล้วฮะ10โลสุดท้ายอะไรนะครับผมอะไรนะครับมันคืออะไรมันคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Wolf Gravestone กับดีลุกนะครับขอแค่นี้นะครับไม่ใช่ Wolf Gravestone กับดีลุกนะครับบาบาไลกุโยนะครับ ผัวคนที่2นะครับไทนาลีมาละเด้ออูตึงเกินนะครับไอดีนี้ผมชอบนะได้ชายนะครับแล้วก็ไทนาลีด้วยนะผลประกอบการก็ไม่แย่นะครับนะได้จีนก็จริงนะครับไทนาลีนะครับชายซีสองตึงๆเด้อขอขิงหน่อยละกันนะครับฟูนะครับฟูเลยนะครับชายนะครับซีสองแล้วก็ได้ดีลุกด้วยนะครับมาใหม่เนี่ยมาทุกตู้เลยตัวสีดาวก็มาแทบครบแล้วนะครับหลายตัวเลยนะเนี่ย50,000โลก็คือแบบได้เยอะจริงๆนะครับได้ไทนาลีด้วยนะครับก็ฉิงด้วยไปเล่นนักเวทด้วยกันได้เลยในนั้นชายก็เล่นได้อีกเนี่ยชายก็เล่นได้นะครับเนชั่นแนลนะมีเซียงหลิงแล้วนะครับผมเหลือเป็นเน็ตก็ไปกดเอาละกันนะซุกโรสคาซึฮะก็ได้นะครับก็ไปตามเก็บเอาละกันเด้ออุ้ยตึงเกินตึงเกินตึงเกินนะครับเสียงหายหลายคีย์แล้วเนี่ยโอ้โหนะครับเฟอร์มิเนตก็ไม่ต้องสืบนะครับไปปลดกันเอาเองนะเรียบร้อยนะครับสายุก็เรียบร้อยนะก็คือจะมาเล่นได้นะครับเนาะใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยแล้วอยากได้ดีนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนเลยนะครับร้านตูมตามช็อปเนี่ยจะได้อยู่กับเรานานๆนั่นเองนะครับจะได้มีดีเนี่ยมาแจกพวกเรานั่นเองนะครับผมนะและสำหรับกิจกรรมนะครับก็คือคอมเมนต์ใต้ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับเอาไอดีไปทำอะไรนะส่วนไอดีอื่นที่ผมยังไม่ได้แจกเนี่ยผมคัดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือคัดได้ผู้โชคดีแล้วนะเหลือของจงหลีนะครับยังไม่ได้คัดเนาะใครที่แบบว่าลงคลิปนี้ไปแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคอมเมนต์ไปหรือยังเลยเนี่ยก็สามารถไปคอมเมนต์คลิปเก่าได้นะครับผมจะไปเลือกประมาณวันนี้พรุ่งนี้นั่นแหละหลังจากลงคลิปนี้ไปนั่นเองนะครับใครได้คลิปนี้ก็เมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ผมจะเลือกเหมือนกันนะครับระยะเวลามา 1-2 สัปดาห์นะครับผมก็ชิวๆกันเลยนะครับใครที่มาย้อนหลังก็ยังทันนั่นเองนะครับนะโดยผมเนี่ยจะเลือกจากความตั้งใจนะครับที่อยากจะได้นะครับเหตุผลนะครับทำไมนะครับกวนตีนก็ได้นะครับหรือจะพูดแบบซึ้งๆก็ได้นะครับจะดึงดราม่าก็ได้นะโอเคนะครับผมให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเด้อใครนะครับผมที่อยากได้ก็เรียบร้อยนะครับกิจกรรมแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็อย่าลืมนะครับไปใช้บริการให้ตูมตามช็อปเลยนะครับไอดีเขาแบบว่าดีๆตึงๆทุกวันเลยนะส่วนใครที่ซื้อไปแล้วมีปัญหาหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะติดต่อไปในเพจได้เลยนะจะนานนิดนึงนะครับประมาณ 24-48 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าคนใช้เยอะมากๆนะครับบริการเยอะมากๆที่สุ่มแล้วไม่ได้ของนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยก็ต้องยอมรับมาเป็นดวงของเรานั่นเองนะครับนะและใครอยากได้การันตีอะไรไปเลยเนี่ยก็คือสามารถซื้อนะครับตามแพ็กเกจได้เลยนะครับอย่าไปหวังว่าแบบว่ามันจะฟุกออกมานะครับถ้าเกิดเราอยากได้ชัวร์ๆเนาะจะได้ไม่เสียใจไม่ fail นะเก็บตังค์เอาราคาที่อยากได้ไปเลยก็ได้นะครับนะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ bye bye นะครับกับเอเธอร์ของเราเด้อ bye bye เด้อ